สวัสดีค่ะ
กลาง
สวัสดีนะคะ แอล ที ภาพยนตร์ค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะจ๊ะ ณ
ไอ้นั่งเชื่อมได้
วัดดอนเตาอิฐนะคะ ตอนนี้ก็ แอล ที ก็ติดตั้งจอเรียบร้อยแล้ว
ดี คนอยากมาฟังเสียงเยอะแยะเลยดนตรีมาจากเขายงเขาย้อย
นะคะนี่จอ
เดี๋ยวกูไปหา เพื่อนกูอยู่เพชรบุรีถามแล้วยังมีชีวิตอยู่
<laughs>
เดี๋ยวไปหามัน
นี่ค่ะ นี่จอเด้อ นี่จอ นี่จอนะคะ ตอนนี้กำลังลงตู้ อันนี้จอ
ไว้ให้เรียบร้อย
อากาศดีมากเลยค่ะ ยามเย็น เย็นสบาย
เพื่อผ่าน
ไม่เหมือนกลางวันค่ะ กลางวันร้อนมากเลย แดดเปรี้ยงๆ เพราะว่าไม่มีร่มไม้ให้ให้ให้ได้พักบ้างเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จอเนาะ อันนี้เราติดธงชาติไทยแล้ว ตรงกลางก็จะเป็นธงอาเซียนตามสไตล์ แอล ที นะคะ แอล ที ก็จะมีธงอาเซียน เพราะว่าเจตนารมณ์ก็คืออยากไปเผยแพร่หนังกลางแปลงยังประเทศต่างๆด้วย ในในในแถบของอาเซียนด้วยกันที่เพื่อนบ้าน กัมพูชาลาวแบบนี้ค่ะ อยากจะอยากจะทำแบบนั้น จุดจุดมุ่งหมายคือเราทำแบบนั้นนะคะ ค่ะตรงฝั่งนู้นก็กำลังลงตู้ค่ะ งานนี้งานยิ่งใหญ่นะคะ แทบจะเป็นงานของจังหวัดเลยทีเดียวของท่านนายกปึกเตียนนายกสมชายนะคะ ก็เป็นงานฌาปนกิจของคุณพ่อคุณแม่ ของท่านนายกนะคะ โอโย ได้ยินเสียงลมไหมคะ นี่คือเสียงลมที่อื้ออึงตึงตังนี่คือเสียงลมนะคะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลายที่มาแวะเวียนเข้าชม แอล ที นะคะ ตอนนี้ แอล ที ติดตั้งจอเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีค่ะจอ สามสิบแปดเมตรห้าสิบนะคะ วัดระยะหน้ากว้าง สูงที่ สิบสาม เมตรค่ะ แต่เราใช้นั่งร้านที่เก้าชั้นนะคะเพื่อความสวยงาม ค่ะ นั่งร้านก็จะเป็นนั่งร้านก่อสร้าง เมื่อวานกำลังไลฟ์สดอยู่ พอดีมันเพิ่งมาถึงเนาะ ก็ไม่ได้ชาร์จแบต แบตหมดเลย กิ๊กๆเลย ดับไปเลย ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ที่ไม่ได้บอกว่าสวัสดีจบกันแล้วอะไรที่หนาค่ะ เนี่ยนี่ก็กำลังทางที่เห็นนั่นก็คือกำลังลงอุปกรณ์อยู่ค่ะ ลงตู้ ใหญ่มากพี่ สวัสดีค่ะคุณแก ไม่ได้เจอกันนานเลย เดี๋ยวต้องไปหาแถวไปไปแถวบางปูบ้างแล้ว คุณแกจะได้มาดูได้ คิดถึงทุกท่านนะคะ ที่เป็น เอฟ ซี เอ่อที่ได้เข้ามาทักทายเราเราก็คิดถึงเสมอค่ะ อย่างน้อยเราก็มีมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะ การมีเพื่อนมีมิตรภาพไม่ว่าจะอาชีพไหนอะไรก็ก็ตามแต่มันมันดีที่สุดอยู่แล้ว มันดีกว่าเรามีศัตรู เรามีมิตรภาพที่ดีต่อกัน เจอกันก็ทักทายกันค่ะ เราเป็นคนไทยด้วยกันค่ะ เจอกันทักทายกันแน่นอน อาจจะ มีว่าพรรคการเมืองไหนเราชอบคนนี้ไม่ชอบ แต่ก็โอเค เราก็มีจิตใจเป็นคนไทยเหมือนกัน รักกันเสมอค่ะ มันสวยนะจอสวยไหมคะ สวยเนาะเวลาถ่ายอย่างนี้มันดูสวยนั่งใกล้ๆมากเลยเนี่ย นั่งหน้าจอห่าง สักสิบเมตรยี่สิบเมตรได้ เนี่ย สวัสดีค่ะคนแปดริ้ว คุณธงศักดิ์วันนี้พอเห็นอยู่นะคะว่าใส่แว่นตาเมื่อวานไม่เห็น แดดมันร้อน วันนี้ใส่แว่นตาค่ะ แอดแอดมินอีกคนนึงน้องเดีย น้องเดียไม่สบายก็เลยมาไลฟ์สดไม่ได้ฉีดยาแล้วก็นอนแล้ว แต่พรุ่งนี้น้องเดียแล้วก็เดี๋ยวจะมียูทูบเบอร์มาค่ะจะมีเอ่อสกาวบันเทิงศิลป์นะคะจากสุรินทร์ เอ่อบ่องดำค่ะแล้วก็คนบ้านๆ จากสุรินทร์จะมาไลฟ์สดจะมาดูจะมาทำยูทูบให้เพื่อเผยแพร่ให้คนสุรินทร์นะคะ อีสานใต้ของเราค่ะ เอฟ ซี ราชบุรีสวัสดีค่ะคุณบุญเชิด สวัสดีนะคะ ตัวนี้ มันจะใหญ่กว่าที่บางแพนะ ตัวนี้จะใหญ่กว่าที่บางแพค่ะแล้วก็จะใหญ่กว่าที่วัดโบสถ์ปทุมตัวนี้ จะใหญ่กว่านะคะแต่ เครื่องเสียงวัดโบสถ์ปทุมจะเป็นร้อยสี่สิบสี่ดอกตอนนั้นมันเราใช้แอคคอร์ดอยู่ มันเป็นร้อยสี่สิบสี่ดอก แต่ตอนนี้เราใช้ของตูมตามค่ะอยู่ที่เก้าสิบหกดอก แล้วก็กำลังจะทำ จะทำเปลี่ยนตู้ เปลี่ยนตู้จาก จากตู้เอ่อตัวนี้นะคะ ให้เป็นของเทอร์โบแปรผันเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้ว ค่ะ จะเปลี่ยนตู้ทั้งหมดเลย ก็กำลังมันมีอยู่แล้วนะคะแปดตู้ก็กำลังทำไปเรื่อยๆค่ะ ว่าแต่ละตู้มันไม่ได้ใช้ไม้อัดน้อยๆเนาะ แต่ละตู้นี่ไม้อัดสี่แผ่นนะ โห ขนาดเปลี่ยนจากดอกดอกแอคคอร์ดเป็นดอกตูมตาม ปากยี่สิบเอ็ดนี่เราโละแอคคอร์ดทิ้งหมดเลยนะคะ ขายได้บ้างก็มี เอาไปไม่จ่ายตังก็มีก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนวงการเดียวกัน ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้ตังค์ครบก็มีเหมือนเหมือนเหมือนเราให้เขาไปเฉยๆนั่นแหละ ตู้ก็เหมือนกันค่ะก็เหมือนให้เหมือนเหมือนให้ไป ก็ไม่ได้เราก็ทำทำใหม่ เพื่อคนในวงการเดียวกัน เพื่อเขาจะได้อนุรักษ์หนังกลางแปลงของเราต่อไป เพราะการทำหนังกลางแปลงแต่ละหน่วยมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเป็นเรื่องเล็กน้อยเลยถ้าใจไม่รักจริงๆนี่ หาเงินจากตรงอื่นมาเพื่อทำหนังกลางแปลงแท้ๆทำนี่อาจจะมีปัญหาครอบครัวก็ได้ครอบครัวไม่เข้าใจพ่อบ้านรักแต่แม่บ้านไม่รักก็มีค่ะมันหลายอย่าง ทำหนังนี่โครงเหล็กแต่ละชิ้นเหล็กแต่ละเส้นที่ซื้อมานี่ เหมือนของเรานี่เราใช้นั่งร้านจริงๆนั่งร้านของก่อสร้างเนี่ยชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งอย่างไม่มีเอาตีให้พันสี่พันสี่ร้อยบาทต่อชุด ต่อชุดนะคะ อันนี้ทั้งหมดมันยี่สิบสามแถวเก้าชั้น สิบสามแถวเก้าชั้นก็ลองคูณดูเฉพาะนั่งร้านเป็นเงินเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ถ้าในอนาคตที่เราต้องการทำจริงๆก็คือทำทำดามดามหลังเนาะทำเป็นกระดูกงูดามดามข้างหลังอาจจะทำเป็นพีระมิด ถ้าตามที่คิดอยู่มันจะลดชั้นลงมาค่ะจาก สมมติว่าจากมันเก้ามันแต่มันต้องต้องสูงกว่านี้นะ เพราะว่ามันมันมันไม่ balance กันกับการความเป็นจอเพราะจอจริงๆก็คือมันสิบหกต่อเก้าในการฉายของโปรเจคเตอร์นะคะเป็นสิบหกต่อเก้าเพราะฉะนั้นจอเจตนาจริงๆเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่เก้าชั้นนะคะ เพราะเดิมเดิมที่เคยทำที่เคยไปฉายที่สวนสวนกุหลาบสวนกุหลาบก็คือเป็นเป็นเป็นในจิกแดด อันนั้น เอาสวัสดีค่ะคุณเกียงสวัสดีค่ะโอ้ยคุณเกียงมาพอดีเลยคุณเกียงไลฟ์สดกำลังมาพอดีเลย อ๋อดอกลำโพงเหรอโอ้โหไลฟ์สดด้วยเอาดอกลำโพงมาให้อีกฝากได้หมดทุกอย่างเลย อเล็ก คุณเกียงไลฟ์สดมาพอดีค่ะ ก็ ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าคิดตามที่คิดนะคะที่ว่าจะทำตามข้างหลังนี้จะใช้นั่งร้านทั้งหมดประมาณหกร้อยชุดตามที่คำนวณอ่ะที่ว่าจะเอารถอะไรขนนั่งร้านว่าหกร้อยชุดโอ้โห น่าจะแย่นะคะ มัน ไอซื้อไอทำอ่ะมันพอทำได้แหละแต่เวลาเราจะไปอุปกรณ์เราแต่ละอย่างเนี่ยแค่นี้เราก็หัวลากสองคันแล้วอ่ะ ถ้า ถ้าเราต้องใช้ ต้องใช้ขนาดหกร้อยชุดนี่โอ้ย ไม่อยากคิดเลยว่าเราจะเอารถอะไรขน สวัสดีค่ะทุกคนนะคะอาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างเนาะว่าเป็นใครนะคะ อันนี้นั่งอยู่กับที่ก็ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเดินปุ๊บ ก็ไม่สามารถที่จะใส่แว่นตาได้ เดี๋ยวจะมีคนมาไลฟ์สดเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณเกรียงไลฟ์สดไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ที่เขาก็เตรียมจะมากันนะคะเพราะว่างานนี้ไม่ธรรมดาพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันที่สามสิบจะมีลิเกของกุ้งสุธิราชนะคะแล้วก็มีดนตรีดนตรีของเอ่อ ดนตรีไม่ใช่รำวงเนาะเป็นดนตรีมีจ่อยไม้ทองคำแล้วก็นักร้องไม้ทองคำนะคะมาแล้วก็หนัง แอล ที นะคะ นี่นี่จอ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณอเนกมาเอาโออิชิมาให้แต่คุณอเนกไปก่อนแล้ว ก็เลยไม่ได้เจอกันเลยหมดแต่วิ่งซื้อของซื้อเชือกซื้อสลิงเพิ่มค่ะ เพิ่มตลอด ออกงาน แอล ที มีแต่เพิ่มตลอด <laughs> โอ้ยแค่วิ่งซื้อของก็เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวจะลุกไปดูตรงตู้เนาะอันนี้นั่งเดี๋ยวถ้าเดินแล้วจะไม่เห็นอะไรเลยนะคะหมายถึงว่าจะไม่สามารถจะอ่านข้อความได้ ลมแรงมาก มากเต็นท์วางนี่ปลิวเลย พรุ่งนี้ วันหนึ่งค่ะวันหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะวันหนึ่ง รักษาสุขภาพนะคะ พรุ่งนี้ก็ ตอนเช้าค่ะ น่าจะประมาณช่วงตีห้า จะอุ้มจอขึ้นไป ขับรถไปเลยอย่าวิ่งเลย <laughs> โอ้ โอ้ดอกลำโพง เสริมทัพดอกลำโพง รู้ว่าทำไมต้องเอาดอกลำโพงมา เอาตู้สองใบมาเทิร์นกันค่ะแล้วเปิดเปิดเครื่องเสียงที่บ้านเปิดนี่เปิดนี่แหละเปิดลองเสียงตู้ดู ตู้เลื่อนเปิดจนตู้มันเลื่อนตกมาแล้วก็ดอกลำโพงแตก ต้องซื้อใหม่สี่ดอก โห เปลี่ยนนั่งร้านเป็นไม้ไผ่ มันจะรอดไหมล่ะถ้าเปลี่ยนนั่งร้านเป็นไม้ไผ่อ่ะ ลมแรงจะขึ้นจอลำบากใช่ค่ะขึ้นจอลำบากแหละพรุ่งนี้น่ะประมาณตีห้าหกโมงเนี่ยลมจะสนิทตามที่นอนเมื่อคืนนี้นะ เพราะนอนก็นอนกับจอหนังนี่นะคะไม่ได้ไปไหน พรุ่งนี้ก็ช่วงประมาณตีห้าหกโมงก็จะอุ้มมัดก็ต้องมัดเอาขึ้นไปไว้บนสุดก่อนแล้วก็ก็จะค่อยๆปล่อยลงมา เพื่อจะมัดทีละชั้นทีละชั้นค่ะ อันนี้เราตั้งตามแนวทิศทางลม เราไม่ได้ตั้งขวางลมหรือต้านลมนะคะ สวัสดีค่ะนิเวฟคิดถึงเสมอจ้า สู้ๆอยู่แล้วทีมงานพวกเราน่ะ สู้ตลอด
เอาเองได้เองได้เองเลย
ดอกลำโพงยังเหลืออีกมาเอาอีก อ่ะแล้ว แล้วแกมารถอะไรทำไมเอาดอกลำโพงมาได้ตั้งสี่ดอก
ฮะ
แกรถมารถเรามารถมอเตอร์ไซค์นะ
ฮะ
ลุงเรียงมารถอะไร
อะไร
ลุงเรียงน่ะ
นี่ปาจิโร่
โอ้นึกว่ามามอเตอร์ไซค์ อ๋ออ๋อมากับเฮียตู่ด้วยโอ้ เจ้าของดอกมาเองนะคะ เฮียตู่ตามเจ้าของดอกมาเองเด้อพี่น้อง พรุ่งนี้เฮียอุ๊ดก็มาค่ะ พรุ่งนี้คุณอเนกก็มาวันนี้มาแล้วคุณอเนกคุณอเนกมาสปอนเซอร์หกลัง เอ่ออะไรนะ เอ่อในกาแฟกระป๋องอีกหนึ่งแพ็คใหญ่หนึ่งลังอะค่ะ แล้วก็อะไรอีกคาราบาวแดงอีกเป็นลังค่ะ นี่มิตรภาพที่ดีของเราที่มีต่อกันต้องขอบคุณมากๆเลย ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะขอให้ครอบครัว สุขภาพแข็งแรงการเงินคล่อง เฮงๆปังๆนะคะคุณอเนก ลมแรงมาก มันมันมองแล้วมันโอเคนะเนี่ยชอบมากเลยภาพภาพที่มาอยู่ตรงนี้น่ะภาพจอ ชอบมากเลยมันตั้งตรงนี้แล้วมันมันมันถ่ายแล้วมัน มันดูโอเคมากเลยอ่ะกับบรรยากาศฟ้า แถวปึกเตียนนี่ข้างหลังนี่ที่มองไปข้างหลังถ้าตรงๆไปนั่นคือข้างหลังห่างจากทะเลประมาณกิโลกว่าๆไม่ถึงสองกิโลว่ากิโลครึ่ง เดี๋ยวคุณต่ายก็มาถึงค่ะคุณต่ายชอบสีดา คนตัดจอสวัสดีค่ะคุณตู่สวัสดีค่ะนี่มาแล้ว เจ้าของลำโพงเจ้าของดอกลำโพงที่มันดังสนั่น <laughs> อาเล็ก เมื่อหนอป้องกันนี้มากนี่เจ้าของดอกลำโพง ก็เดี๋ยวสายคำพินาก็จะเอาจอมาส่งเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเตรียมมัดแล้วก็พรุ่งนี้เราต้องขึ้นขึ้นจอค่ะ โอ้ลมแรงมากค่ะเพราะว่ามันห่างจากทะเลประมาณไม่ถึงสองกิโลนี่ค่ะข้างหลังเรานี่คือปึกเตียนเลย ข้างหลังหลังจอไปเนี่ยค่ะคือปึกเตียนเลย นี่ดอกลำโพงดอกลำโพงสวยงามนะคะสีแดง ก็พยายามนะคะ แอล ที พยายามจะขยายไปให้ได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดดอกก่อนนะ เบสนะ เอาอะไรลูก บุรี เอาให้ได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดดอกอืม เอาไปดูลงอุปกรณ์เนาะ โอโย อึ๊บ คนลุกก็ลุกยากด้วย แป๊บนะคะ ดูวิวสะบัด <laughs> ดูธงดูธงดูธง อ่าเดี๋ยวพาเดินดูอุปกรณ์ ที่เห็นแสงไฟข้างหน้าตรงนู้นคือเมนเมนลอยนะคะเมนลอย อันนี้กำลังล็อกสายสลิงเพิ่ม แกะทำสลิงเพิ่มเดี๋ยวไม่พอ ต้องใช้ทุกเสาค่ะ สลิงใช้ทุกเสาเพื่อยึดเกาะเลย แอล ที เพื่อนเยอะค่ะไม่ต้องห่วง มาทีก็มิตรภาพหลั่งไหลกันมาเต็มเลย นี่ค่ะเก้าสิบหกดอก โอโย ข้างละสี่สิบแปด แต่ว่าเบสนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดินไปด้านนู้นนะ อันนี้หนึ่งหัวลาก ก็ฮอน เอส เอ เครื่องปั่นไฟสองตัว ของ เอส เอ เครื่องปั่นไฟสองตัว ร้อยห้าสิบสองตัว อันนี้พลัง อันนี้วันนี้เราไม่ได้เอาสิบล้อมาปกติต้องเอาสิบล้อมาด้วย ก็จะได้ช่วยใส่ของ อันนี้ก็เลยไม่ไม่ไม่ได้เอาสิบล้อมา เอา power มาใส่ตัวนี้แทน save ลงอีกนิดนึง เบียดเบียดกันมาอีกสักหน่อย สองตัวร้อยห้าสิบ เค วี สองตัวค่ะ นะ ต้องใช้เครนหมดค่ะ save save กำลังไว้หน่อยเพราะว่าการขึ้นจอก็หนักหนักพอสมควร เพราะว่าเราใช้นั่งร้านนั่งร้านทั่วไปนั่งร้านก่อสร้างมันก็จะค่อนข้างหนักกว่า นั่งร้านที่เป็นนั่งร้านของของหนังกลางแปลงทั่วไปอะค่ะของจอหนังทั่วไป เพราะจอหนังทั่วไปเขาสามารถที่จะยก อย่างอย่างยกนั่งร้านพวกนี้ค่ะ ประมาณสองสามชิ้นก็ขึ้นไปวางพาดไว้ได้เลยแล้วก็ค่อยๆต่อค่อยๆวางไปแต่ของเรามันวางไม่ได้เพราะความกว้างมันก็คือใส่ไปแล้วมันมันกว้างไม่ได้อะมันต้องชิ้นต่อชิ้นชิ้นต่อชิ้นเนี้ย มันก็เลยจะยากหน่อย ยาก ชิ้น รถเครนก็ต้อง มาด้วยกันอยู่แล้ว เด็กๆวันนี้นั่งนั่งรถเครนมา นั่งหกล้อมา หนังเราก็ออกจะลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยค่ะบ้านนอกบ้านนอก โอ๊ะ โอกะโอ๊ะถือนี่ให้ยายก่อน ถือถือกระเป๋าก่อนเชือกเออเอาใส่ถุงให้ยายก่อน เออยายถือยากโอเคยายจะไปมัดสลิง จ้ะ ลมแรงค่ะลมแรงจริงๆเอง ทีมงานวันนี้มาทั้งหมดยี่สิบกว่าคนค่ะยี่สิบกว่าคน แต่ ยี่สิบกว่าคนนี่จะเป็นเด็กที่ที่ทำงานนี่สิบแปดสิบแปดคนค่ะสิบแปดคน ฮะ สวัสดีคนทั้งเก้าสิบหกอะไรนะหกสิบกว่าคนเองค่ะเพิ่งเพิ่งหกสิบแปดคนเองหกสิบแปดหกสิบเก้าเองค่ะเจ็ดสิบเอ็ดแล้วค่ะตอนนี้กำลังไล่มาเรื่อยๆแล้วค่ะกำลังทำแต้มมาเรื่อยๆ บรรยากาศดีนะคะที่นี่เย็นสบาย ในช่วงนี้เราทำงานมันมันมันค่อยชั่วหน่อยเหนื่อยน้อยหน่อยทำงานโอ้โหดูช่วงกลางวันโอ้โหติดตั้งจอด้วย ไม่ไหวเลย จอเราก็เอ่อตู้เราจะห่างจากจอประมาณสามสิบสามสิบเมตรนะคะ จะห่างจากจอสามสิบเมตรทำให้เป็นเหมือน แบบนี้ค่ะ อาจจะไม่เห็นข้อความนะคะเพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้ใส่แว่นแล้วตอนเดินอ่ะ ไม่เห็นข้อความนะคะ สู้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 กันทุกคนเลยค่ะสู้มาก แดดร้อนมากด้วยเมื่อกลางวันโอ้โหร้อน ต้องต้องยอม ต้องยอมรับเด็กเขาทำงานได้ได้โอเคเพราะว่ามันร้อนมาก มันร้อนกว่าที่บ้านเราเยอะ เป็นไข้กันด้วยอะไรด้วยเป็นไข้บ้างท้องเสียบ้างเพราะว่ามาก็ได้มะม่วงน้ำปลาหวานดีใจค่ะแต่บ้านไม่ค่อยมีมะม่วงน้ำปลาหวาน มีแต่ม่วงจิ้มรสดีให้คน หาหาอันอันที่มีเอาใส่ถุงเออนั่นแหละเอานั้นเปลี่ยน ก็ได้น้ำม่วงน้ำปลาหวานก็เลย แล้วก็มันร้อนด้วยไง ก็กินน้ำม่วงปลาหวานเสร็จมันเผ็ดก็กินน้ำเยอะ โหท้องเสียเป็นแถวเลย ต้องได้ยาเป็นแถวเลยค่ะ ขอบคุณ แปดสิบสาม สายตานะคะ ที่ได้มาเข้ามาดูเรา ต้องขอบคุณจริงๆเลย เป็นกำลังใจให้เราค่ะ การทำงาน กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ แค่พวกคุณ ได้เสียสละเวลาอันมีค่ามาเฝ้าดูเรา เราถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ต้องขอบคุณจริงๆ แอล ที จะไม่ได้มีจออยู่แค่นี้นะคะ จะไม่ได้ใหญ่แค่ สามสิบแปดจุดห้า ศูนย์ จอ แอล ที จะใหญ่กว่านี้ค่ะ รับรองได้เลย รอดูนะคะ แต่ก็คงไม่ใช่ว่าเป็นปีนี้ปีหน้าหรอก มันก็จะธรรมดาเนาะ คนเราก็ต้องเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เหมือนจอเหมือนได้กินนมกินอะไรเหมือนเด็กน้อย อะไรดีมันก็เติบโตไปเรื่อยๆ การทำพวกนี้มันไม่ได้อยู่กับอะไร มันอยู่ที่ทุนทรัพย์ ถ้าเงินไม่มีมันก็ยากค่ะ ใจรักอย่างเดียวไม่ได้ เงินมันต้องมาพร้อม การจะเพิ่มอุปกรณ์มันต้องคำนวณหลายอย่าง เหมือนนั่งร้านเหมือนที่เรียนให้ทราบตั้งแต่ตอนแรก ถ้าข้างนั่งร้านหกร้อยชุดนี่ ขนาดแค่แค่ที่เรามีนี่ก็ ร้อยกว่าชุดอย่างเงี้ย เรายังใส่รถหัวลากมาเลย แต่หกร้อยชุดเราจะใส่รถอะไรอ่ะ มันก็ยากไง เนี่ย เราต้องเพิ่มหัวลากอีกคันหรอ ตู้ก็คันหนึ่งหัวลากเป็นสองเป็นสองคันอีกนั่งร้าน แล้วถ้าจอใหญ่ขนาดนั้น ตู้ก็เพิ่มอยู่แล้ว อย่างน้อยมันต้องถึงร้อยยี่สิบแปดดอกแน่นอน ก็ต้องเพิ่มตู้อีก เพิ่มตู้ ตู้เบสเพิ่ม คอนก็ต้องเพิ่ม เสียงกลางก็ต้องเพิ่ม แหลมก็ต้องเพิ่ม มันต้องให้มัน balance กันเป็นสัดส่วน อ้าวส่งดีๆลูก นี่ลูกหลานที่บ้านเนี่ย เอาเขามาช่วยทำงาน เอามาช่วยทำงาน ให้เขารู้จักการหาเงินว่ามันเหนื่อย และมันถึงจะได้เงิน ให้เขารู้จักทำงาน รู้จักใช้เงิน หนักบ้างเบาบ้าง เป็น เป็นเรื่องปกติ ก็มีแก่บ้าง คนเฒ่าก็มี เฒ่าสี่สิบ สี่สิบกว่าเงี้ย แล้วเด็กน้อย สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ดูคุณเกียงไลฟ์สดนะ คุณเกียงไลฟ์สดกำลังไลฟ์สด อาจจะไลฟ์สดได้ดีกว่า <laughs> อ่า อ่า
ของเทรลเลอร์นะครับ แล้วก็หกล้อครับนะครับที่เดินทางมาจากอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ ยักษ์ใหญ่นะครับ ใหญ่ที่หนึ่งนะครับ การันตีได้ก็คือใหญ่ที่หนึ่งของประเทศไทยนะตอนนี้นะครับ
ดูคุณเกรียงคุณเกรียง
จากทีมงานนะครับ แอล ที ภาพยนตร์นะครับ หรือว่าโรกตาสังรุ่ยเนาะ
จ้า
อ่า ก็ เอฟ ซี นะ
เกรียงกำลังไลฟ์สด แต่แฟนคลับคุณเกรียงก็เข้าไปดูไลฟ์สดของเกรียงก็ได้นะคะเพราะว่าอีกสักพักก็จะจะปิดการไลฟ์สดอันนี้เดี๋ยวตั้งตู้ข้างนี้เสร็จตั้งนั้นเสร็จแล้วก็เมื่อจะลองเสียงเดี๋ยวถ้าตั้งเสร็จทั้งหมดเราจะถ่ายภาพรวมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามันสวยงามเหมาะสมขนาดไหนนะคะ แล้วก็ไฟประดับรอบงานเลยนะคะ ทุ่มทุนมากงานนี้ไฟประดับแบบระยะทางประมาณห้ากิโลหกกิโลมันจะมีทางเข้าอยู่สองทางทางหนึ่งประมาณสามจุดห้ากิโลทางหนึ่งประมาณสองกิโล ไฟตลอดทางเลยค่ะไฟประดับงานเขาใหญ่มากจริงๆเอง ไฟประดับรอบงานเลยรอบรอบเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องถ่ายตอนคืนให้เห็นมันจะเห็นชัดหน่อยตรงถ่ายที่กระพริบกระพริบนั่นคือเมนแถวเมนตรงนั้น ไฟประดับก็จะรอบเลยค่ะนี่ต้นไม้ก็จะเป็นไฟประดับทั้งหมดเลย ต้องขอบคุณทั้งแปดสิบสองท่านนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์สดเข้าๆออกๆกันขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ให้เกียรติเรา แอล ที ตอนนี้กำลังใส่ธงอาเซียนค่ะกว่าจะ ใหญ่ที่สุดแค่นี้ค่ะ ก็มันมีแค่นี้ มีแค่นี้ ธงอาเซียนมีแค่นี้ค่ะใหญ่ที่สุดแค่นี้ที่นี่หาได้แค่นี้ ธงอาเซียนไม่มันไม่มีที่นี่มันไม่มีไซส์ไซส์ใหญ่กว่านี้ ใช่ที่นี่ไม่มีที่นี่เขาไซส์ใหญ่สุดคือที่แค่นี้เอง โอเคนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วเดี๋ยวติดตั้งอุปกรณ์เสร็จทั้งหมดแล้วก็จะได้ไลฟ์สดให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณมากๆค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันเฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ